เอาอีกแล้ว หมอตะกรับไซส์สวยๆ ครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ ไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ ปลายังบ่ครับ หลังเดิมนะครับ หรือบ่อกินหลังเดิม ครับผม ออกเดินทางกันครับ ไปตกปลาครับ จุดหมายของเราก็เขื่อนเขารังครับผม ถึงแล้วครับ เขื่อนเขารังครับ ครับผม ให้เบิ่งสภาพหมายเขื่อนเขารังครับ อันนี้ช่างจ่อยก็อยู่เทิงสันเขื่อนครับนี่ เทิงสันเขื่อน เฮาเข้ามาแต่ทางพุ้นครับพุ้น น้ำแห้งครับ หลังจากที่บ่ได้มาโดนนะครับ จากคลิปพุ้นแหละที่มาตกปลาตะเพียนนะครับ ลงได้ตลอดนะครับนี่ พุ้น ช่างจ่อยว่าสิไปลงท้ายเขื่อนพุ้น เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งก่อนว่าน้ำมันแห้งหลายปานใดครับ หม่องนี้ก็มีคนลงอยู่ครับนี่ แต่ช่างจ่อยก็เคยมาลงประจำอยู่ตั้งแต่ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ ที่มันมีบาร์อยู่นี่ครับนี่ บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มมีโตหรือเปล่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาตามล่าหาปลานิลครับ มันอยากหายากแน่ เขื่อนเขารังนี่ เพราะว่าช่างจ่อยก็บ่มีเฟซบุ๊กนะครับเนาะ บ่ฮู้ บ่ได้เบิ่งโพสต์เบิ่งหยังกับเขาดอกครับ ก็มาซุ่มมาโลดครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสภาพหมายทางในกันครับพุ้น ท้ายเขื่อนพุ้นครับ ถ้าว่ามันบ่เหมาะ เราก็ค่อยมาลงแถวๆ นี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นกันครับ ไปครับไป ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็มาถึงท้ายเขื่อนแล้วครับ อู้ เราเข้ามาแต่ทางพุ้นครับพุ้น เลาะมานี่ครับ หน้าฝนเข้ามาบ่ได้เลยครับนี่ เพราะว่ามันเป็นขี้ตมนะครับเนาะ เบิ่งจากร่องรอยก็คือสิมีคนมาอยู่ครับนี่ ขยะครับ ขยะหลายอยู่ครับ เดี๋ยวช่างจ่อยว่างๆ ช่างจ่อยสิเคลียร์ครับ ถุงเหยื่อครับ เอามาแล้วบ่เอากลับกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าสิมีแต้มมีตัวบ่มื้อนี้ โอ้ ไผ่จวดๆ ปลาโดอีกแล้วมั้งเนี่ยนะ ไผ่ขึ้นน้ำเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดก่อนครับผม สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยฟิชชิ่ง หากินถิ่นตะวันออกครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาครับ หาตกปลาไปหา อยากหากินเฮานี่แหละครับ พอดีว่างครับ งานบ่มี เลยมาเขื่อนเขารังครับผม หลังจากที่บ่ได้มาโดนแล้วครับ เป็นเดือนแล้วมั้ง ตั้งแต่คลิปพู้นตกปลาตะเพียนพุ้นครับ อันนี้เฮาก็บ่ได้ลงอยู่หม่องเก่านะครับเนาะ เฮาก็ขยับมาอีกหน่อยนึงเนาะ ว่าหม่องเก่าเครื่องสูบน้ำมันดังนะครับ ก็เลยขยับมาทางพี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มมีตัวหรือเปล่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมา 10 คันหมดเลยครับ มาลองเบิ่ง แต่เฮาสิลงห้าคันก่อน เป็นตะกร้อวิ่งครับ เป็นตะกร้อวิ่ง ชินุ 0.8 ครับ 0.8 ว่าอยู่นี่ปลามันกินยากครับ ปลานิลมันบ่ค่อยกินครับ โดนๆ จังสิเห็นเขาได้ แต่ช่างจ่อยก็เคยได้อยู่เด้ครับ ตัวละโล 3 ตัวโลจังซี่ 4-5 ตัวโล ส่ำฝ่ามือจังซี่ครับ เคยได้อยู่ แต่ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปพุ้นนะครับ ช่างจ่อยก็ซุ่มมาครับ ซุ่มออกมา แต่เบิ่งจากร่องรอยแล้วก็สิมีคนตกอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าปลามันเข้าหรือบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวไปลงเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวลงเบิ่งห้าคันก่อนเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นสองตะขอนะครับ ตะกร้อวิ่งครับ อันนี้ก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับนี่ อีกขอหนึ่งก็ครับ เป็นมันหมู ลองเกี่ยวมันหมูเบิ่งครับ ปลาหมอตะกรับเนาะครับเนาะ ปลาหยังก็เอาเบิดแหละครับ เพราะว่าได้อยากได้กิน แต่เป้าหมายของเขาคือปลานิลครับ ครับ มันหมู เหยื่อนี่ช่างจ่อยก็สมไว้แล้วครับนี่ สมไว้เรียบร้อยแล้ว สีช่างจ่อยเฮ็ดไว้ 2 คืนแล้วครับนี่ ทีแรกว่าจะมา สิมาแต่มื้อวานครับ พอดีติดธุระครับ ก็เลยบ่ได้มา ก็เลยกลายเป็น 2 คืนครับ ทีแรกว่าสิไว้คืนเดียว ครับ ช่างจ่อยขอตัวลงเบ็ดก่อนครับผม เอาละครับ เอาละครับ เพิ่งลงคันแรกครับ เพิ่งลงไปคันเดียวครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห ปลาอย่างนี้ ตะเพียนหางแดงครับนี่ เอาแล้วครับ แต้มแรกมาไวครับมื้อนี้ครับ ลงคันแรกเลยครับนี่ เหยื่อยังบ่แตกครับ โคโลอยู่นี่เหยื่อ โอ้ หมานครับ หมาน กินมันหมูครับนี่ กินมันหมู โอ้ หมานครับ หมาน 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 เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว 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 อีกสองคันซ้อนเลยทีนี้ เอา โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยว หมอตะกรับครับ หลังนั้นก็กินอยู่ครับ เดี๋ยวไปเอาหลังนั้นก่อน โอ้ หมานครับ หมาน หมาน ตะเพียนครับ ตะเพียน ตะเพียนครับ โอ้ นี่ครับนี่ โอ้ สองตัวเลยครับ เพิ่งลงเบ็ดสองคันครับ ได้สามตัวแล้วครับนี่ คือจะได้ลงห้าคันแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับนี่ โอ้ หมานครับมื้อนี้ หมาน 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 หมานครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ ว่าแต่ชะโดจะเข้าก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับผม ถ้าหมานจังซี่ช่างจ่อยก็สิปั้นเหยื่อก่อนละครับ ปั้นเหยื่อไว้ให้เบิดก่อนครับ ห้าหลังนี่ ยังไม่ได้ตีครับ คือจะได้ลงห้าหลังนี่แหละครับ เป็นแบบนี้นี่ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ ได้สามแต้มเลย ยังปั้นเหยื่อนี่คันที่สามครับนี่ ไปครับ เดี๋ยวช่างจ่อยขอปั้นเหยื่อลงเบ็ดก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็ปั้นเหยื่อแล้วละครับ ห้าหลัง เดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกัน อันลองเซิร์ฟๆเบิ่งสามหลัง สองหลังที่แรกได้สามตัวเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าลงปุ๊บสิกินปั๊บอีกบ่ เอาละครับนี่หลังนี่เอาละครับนี่ เอาแล้วเอาแล้วครับกินสองคันที่เดียวเลยครับ ปลายังพูครับ เอาแล้วเอาแล้วครับนี่เห็นป่ะครับนี่ นี่ครับคันนี้กินอีกแล้วครับนี่คันลิ้มนี่ ตะเพียนครับสองหลังสองแต้มครับผม แต่ยังบ่เป็นปลาที่เขาตามหานะครับเขาตามหาปลานิลกันครับ ตะเพียนมารับแขกนะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะได้ปลานิลป่ะครับ ผมคันนี้ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อเลยคันนั้นเอาอีกแล้วครับ นี่ครับ เอาครับไปเบิ้งก่อนครับปลายังครับ เป็นปลาเขาตามหาป่ะ ยังเป็นตะเพียนอยู่ครับยังเป็นปลาที่เขาตามหาครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับว่าสิเจอป่ะครับตอนนี้เบ็ดก็ขึ้นมาถึงโคกสี่คันนะครับ เหลืออยู่ในน้ำคันเดียวครับเดี๋ยวช่างจ่อยขอปั้นเหยื่อกันนะครับเด้อ เหลือเบ็ดอยู่ในน้ำคันเดียวถืออีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยไปเอาขึ้นก่อนครับ ครับผม มาอีกสองตัวครับ โอ้ ลงปุ๊บกินปั๊บครับ เบิดเลยครับ เบ็ดห้าคัน เมื่อกี้ว่าสิปั้นเหยื่อก็บ่ได้ปั้นครับนี่ โอ้ เดี๋ยวปั้นเหยื่อก่อนครับ ผมยังกินตลอดนะครับเนี่ย เอาเบ็ดขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ คันที่ห้าขึ้นอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าปลาหยังครับ ตะเพียนหางแดงเลยครับ โอ้ ปั้นเหยื่อบ่ทันเลยครับผม กินจัดครับ กินมันหมูครับนี่ ขยับไส้ขึ้นมาเลยครับนี่ แล้วเดี๋ยวช่างจ่อยปั้นเหยื่อก่อนครับ หมอตะกรับไส้สวยๆครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ ไส้สวยอยู่ครับตัวนี้ บ่ได้เปิดกล้องนะครับ มัวแต่ลงเบ็ดอยู่ เพราะว่าช่างจ่อยตัดต่อบ่ค่อยเก่งนะ ช่างจ่อยก็เปิดปิด เปิดปิดเอาครับ ไปครับ เดี๋ยวช่างจ่อยปั้นเหยื่อตีอีกก่อนครับ หมานก็หมานนี่ โอ้ หมอตะกรับใหญ่ครับ ปลามันเริ่มระแวงเลยครับ คิดว่าปลาโดน่าจะเข้านะครับเนาะ ผู้ใดมักตกปลาโดนี่คักเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับอยู่นี่ ปลาโด ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิได้สิ่งที่เฮาตามหาบ่ ปลาที่เฮาตามหาบ่ครับ คือปลานิลครับ หายากครับ เขารังนี่ ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคครับ สุดยอดเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ หลังขัวเมือกินอีกแล้วครับนี่ ยังเป็นตะเพียนคือเก่านะครับเนาะ ยังบ่แม่นปลานิลครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะมีบ่ปลานิลมื้อนี้ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้ว แต่ปลาก็ยังกินเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่หากปลานิลยังบ่เข้า มื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับ คนบ่ค่อยมี บ่มีคนแล้วแหละ มีช่างจ่อยผู้เดียวนี่นั่งตกอยู่นี่ ปลาตะเพียนก็เข้ารับแขกเรื่อยๆครับ แต่ปลานิลปลาใหญ่ยังบ่เข้าเลยครับ อย่าให้มันใหญ่หลายเด้อครับเด้อ ลืมสวิง ลืมสวิง <laughs> เบ็ด 0.8 พร้อมครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ว่าสิมีปลานิลเข้ามากินเบ็ดเฮาบ่มื้อนี้ ปลานิลเป็นปลาเซอร์ฟี่นะครับ อยู่นี่ หายากครับ 2-3 ปีก่อนมันก็หลายอยู่ มันบ่มีสะโด ตอนนี้สะโดมันหลายครับ สะโดหลายกะ มันคือสิกินปลานิลเบิดแหละผมว่านะ แต่เก่าที่ช่างจ่อยยังบ่ได้เฮ็ดคลิปเนี่ย ช่างจ่อยมากะได้อยู่เรื่อยแหละครับ ปลานิลเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกครับของปีนี้ที่มาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มมีตัววะ สำหรับภารกิจตามหาปลานิลของเฮาครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ ปลายังบู๊ครับ เอาแล้วครับ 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 โอ้โห สวิงก็บ่ได้เอามาครับที่นี่ ปลายังครับนี่ โอ้ ปลาโดมั้งครับ โอ้ อยู่เว้ย ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ครับ โอ้ ปลายังครับนี่ โอ้ โอ้ครับ โอ้โห ออกอีกแล้วครับ ลอกออกครับ โอ้ ปลายังครับนี่ โอ้ สวิงก็บ่ได้เอามาครับ โอ้ ของใหญ่ครับ โดนของใหญ่ครับผม โดนของใหญ่ครับ โอ้ สวิงก็บ่ได้เอามาครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับ ถืกของใหญ่แล้วครับ ถืกของใหญ่แล้ว ปลายังครับ ปลายัง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน อยู่บ่ โอ้ อยู่ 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 มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ปลาที่เราตามหาครับ โอ้โห สุดยอดครับ มาแต่เช้าเลยครับ โอ้โห นี่ครับนี่ ปลานิลครับ ปลานิล ไซส์สวยครับนี่ โอ้ ไซส์เกือบโลแล้วครับนี่ โอ้ หมานครับ หมาน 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 หมานครับ ปลานิลครับ ปลานิลใหญ่ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห ภารกิจสำเร็จแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปกันครับ ว่าสิมีอีกบ่ครับ อื้อหือ รุ่นนี้หายากเลยครับนี่ รุ่นนี้หายากเลยครับ เขารังครับ หมานครับ หมาน แล้วครับผม โอ้ แก้มแดงอ่องตอง แก้มแดงอ่องตอง นี่ครับ อื้อหือ แก้มแดงอ่องตองครับ มาอีกแล้วครับ อื้อหือ หมานครับ หมาน ช่างจ่อยบ่ได้เปิดกล้องนะครับ ลงไปเปลี่ยนเหยื่อครับ เลยบ่ได้เปิดกล้องไว้ครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม แต้มที่สองครับ ปลานิลครับ ครับผม ปลาตะเพียนก็กินตลอดนะครับ อยู่หลังหนึ่งก็ยังกินอยู่ครับเนี่ย กินทีเดียวสองหลังสามหลังครับ ครับผม ทีเดียวสองตัวเลยครับนี่ กินเรื่อยๆครับ ครับ ไปอีกสองตัวครับ ตะเพียนกับหมอตะกรับครับ สามคันรวดครับ ทีเดียวครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิมีปลานิลเข้ามาอีกบ่ครับ เดี๋ยวช่างจ่อยขอปั้นเหยื่อเลยครับเด้อ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 50 นะครับเนาะ ปลากินเรื่อยๆ เหยื่อที่ผสมชุดแรกของช่างจ่อยเบิดไปแล้วครับ ประมาณโลนึง นี่ช่างจ่อยสิผสมใหม่ครับ ก็เป็นเหยื่อที่ช่างจ่อยเฮ็ดมาแล้วครับ เฮ็ดมาจากบ้านแล้ว แต่ว่าแบ่งผสมเอา เหยื่อมันสองคืนแล้วครับ เอาฮำสดที่เตรียมมาจักหน่อยหนึ่ง ตื้มเข้าไปครับ นี่ครับ ได้สิ แล้วก็นี่ครับนี่ หัวอาหารปลานิลครับ กับคุกกี้ของลุงครับนี่ ตื้มไปอย่างละหน่อยครับ บ่ได้ใส่หลายครับ แถวบ้านช่างจ่อยบ่มีขายเลยนี่ ช่างจ่อยซื้อมาจากชลบุรีหวาน ช่างจ่อยไปชลมา พอดีพาแม่บ้านไปธุระเนาะครับเนาะ ก็เลยแวะอยู่เมืองชล ถ้าบ่มีหัวอาหารปลานิล ช่างจ่อยว่าน่าจะใส่อันนี้ได้ครับ หัวอาหารปลากินพืช ช่างจ่อยก็ว่าน่าจะใส่ได้ครับ แล้วช่างจ่อยก็ใส่ไว้หน่อยเดียวครับ บ่ได้ใส่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวมันเปลือง <laughs> ใส่ไปนิดเดียวพอครับ แล้วก็คุกกี้หน่อยหนึ่งครับ คุกกี้มันหอมนะครับเนาะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากันครับ เบ็ดช่างจ่อยก็เอาขึ้นมาสองคันแล้วครับนั่น ปลามันกินเรื่อยๆครับ ปลาหมอตะกับ ปลาตะเพียนครับ เดี๋ยวรอปลานิลอีกครับ มันสิมีอีกบ่ ไปครับ เดี๋ยวช่างจ่อยไปปั้นเหยื่อกันเลยครับเด้อ ครับผม ตะเพียนก็กินเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นแต้มใหญ่ๆกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งปลานิลอีกว่ามันสิเข้าบ่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเนาะ ปลาน้อยก็กินเรื่อยๆครับ โอ้ย เมื่อย แต่หากปลานิลยังบ่เห็นเข้ามาอีกครับ ปลานิลยังเงียบอยู่ แต่ปลาน้อยเนี่ยกินตลอดนะครับ บ่ได้ถ่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวรอมันลุ้นปลานิลกันอีกสักพักหนึ่งครับ ก็สิได้เมือแล้ว ก็พอได้อยากได้กินแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วครับ ช่วงบ่ายมาปลากินห่างนะครับเนาะ ปลานิลก็บ่เข้าอีกเลย ได้สองแต้มนั่นแหละ เดี๋ยวช่างจ่อยว่าสิเก็บเบ็ดแล้วกลับแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ ผม นี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ ตามล่าหาปลานิลครับ สำเร็จอยู่ครับ ได้สองแต้มครับ บักใหญ่เลยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ส่ำนี้ครับ ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ ปลาตะเพียนก็ได้หลายอยู่ครับ ปลาหมอตะกับก็ได้หลาย พอได้อยากได้กินคือเก่าครับ ครับผม ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆ หาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างในเด้อครับเด้อ สำหรับภารกิจล่าปลานิลเฮามื้อนี้ก็สำเร็จครับ นั่นเขื่อนเขารังนะครับเนาะ มันเป็นปลากินยากครับ ได้ก็ถือว่าโอเคแหละครับ ช่างจ่อยก็ไม่ได้คาดหวังอย่างใดหรอก แค่พอได้อยากได้กินก็เอาครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเบ็ดนะครับเนาะ แต่หากปิดกล้องไปก่อนครับ ก็จะกลับเลยล่ะ เก็บของกลับเลยล่ะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับผม ลืมฝากไว้เรื่องหนึ่งครับ เรื่องขยะครับ ช่างจ่อยก็เคลียร์ให้เด้อครับนี่ เผาให้แล้ว ผู้ใดฝาก ผู้ใดมาก็เก็บกลับ บ่เก็บกลับก็เผาให้เด้อครับเด้อ หมายเขาจะได้สวยสะอาดเนาะครับเนาะ จะได้มีหม่องตกปลางามๆ ครับ อันที่มื้อเช้านี่ช่างจ่อยเก็บให้แล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ เกลี้ยงครับ สะอาดเลยเด้อครับนี่ ครับผม ช่างจ่อยก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ